เมื่อก่อนดังมาก ตอนนี้ 86 ปีแล้ว แมน-ธีระพล อดีตพระเอกดัง เรียกได้ว่าเมื่อก่อนดังมาก สำหรับเมื่อราวๆ 50 กว่าปีก่อน ก็ได้มีพระเอกนางเอกเข้ามาแสดงความสามารถมากมาย และต้องบอกเลยว่าสมัยก่อนดาราไทยหน้าตาหล่อสวยกันทุกอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆ รวมไปถึงแมน-ธีระพล ที่ในอดีตนั้นเป็นถึงพระเอกที่เคยโด่งดังอย่างมากเลยทีเดียว โดยปัจจุบันนี้แมนอายุได้ 86 ปีแล้ว แต่หน้าตาก็ยังคงดูหล่อไม่ทิ้งมาดพระเอกเลยทีเดียว และสำหรับชีวิตส่วนตัวของแมนมีชื่อสกุลจริงว่า สมศักดิ์ พงษ์ธีระพล ก่อนจะเข้าวงการนั้นพื้นเพเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยเกิดในครอบครัวที่มีพี่น้อง 4 คน ชาย 2 หญิง 2 โดยทางด้านแมนสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 จากโรงเรียนประจำจังหวัด พ่อของเขาเป็นเถ้าแก่โรงสี และตัวของแมนเองนั้นก็ได้ช่วยงานอยู่ที่โรงสีของคุณพ่อ ซึ่งในขณะนั้นแมนมีร่างกายที่กำยำจากการยกกระสอบข้าวสารจนกล้ามขึ้นเป็นมัดๆ แถมรูปหล่อ แต่แล้ววันหนึ่งคุณพ่อของแมนก็ได้ส่งเขามาเรียนต่อทางด้านบัญชีที่กรุงเทพ หวังจะให้กลับมาช่วยงานโรงสีข้าว และในระหว่างเรียนแมนก็มักจะไปฝึกฝนร่างกายและไปฝึกเล่นกล้าม และไปถ่ายรูปโชว์ที่ร้านสุริยา ต่อมาจึงถูกชักชวนจากสนั่น นาคสู่สุข ให้มาเป็นพระเอกภาพยนตร์ โดยได้รับบทเป็นสุภาพบุรุษผู้สวมหน้ากากดำ สมญานามในเรื่องเหยี่ยวราตรี ปีพ.ศ. 2501 ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของ ส.นวราช ซึ่งวสันต์ สุนทรปักษิณ ผู้กำกับตุ๊กตาทองคนแรกของเมืองไทย เป็นผู้กำกับการแสดงและมีชื่อเสียงดังจากเรื่องนี้ เขาแสดงหนังมากมาย แต่เขาเป็นพระเอกเพียงไม่กี่เรื่อง เขามักจะรับบทรองหรือบทร้ายอยู่เสมอ มีผลงานเรื่อยมาจนถึงพ.ศ. 2520 จึงรับงานแสดงน้อยลง แสดงเป็นเรื่องสุดท้ายคือ อำแดง เหมือนกับนายฤทธิ์ พ.ศ. 2537 รับบทนายเกศพ่อของนางเอก คืออำแดงเหมือนนางเอกของเรื่อง จินตหรา สุพัฒน์ ส่วนทางด้านชีวิตครอบครัวของแมนเคยสมรสกับชฎาภรณ์ วิชรปราณี อดีตดาราเช่นกัน และมีธิดาด้วยกันหนึ่งคน ปัจจุบันแมนสมรสใหม่และมีบุตรชายอีกสอง คือหนึ่งในนั้นคือ บอย วรุฒ พงษ์ธีระพล บก.ข่าวและผู้ประกาศข่าวกีฬาทางช่อง 5